อืม แกะจะเสร็จแล้วเนี่ย แกะไวมาก
จะว้าวว้าว
โอ้ <laughs> อย่าเพิ่งไข่ไม่หมดเลยลูกไม่หมดเลยเห็นไหม
อ่าแกะให้หมดอ่าแกะให้หมดค่ะ
อ่าน้องเอาไปจุ่มน้ำสิ
อ่าเอาไปจุ่มน้ำล้างก่อน เออ
อืมนั่นแหละ
อ่า เอาไปไว้อ่า
เอาไปไว้ค่ะ เอาไปไว้อ่ะ
เอาไปไว้อ่ะเอาทอง
อืม
ถ่ายถ่ายหน้า
อืม
ที่มันกัด
อู้เยี่ยม โอ้ my god
ไม่งับ
อ่ะ อันนี้นะคะ สองอันนี้ที่คุณนางแกะนี่
เป่า
หนึ่งกับสอง
โอ้กัดเลย กัดกินเลย
อืม
ลูกกินลูกอันที่แตกหน่อย
นี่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 นายเดือกินกินอันนี้มาไหนไหนกัดกัดกินโชว์กัดกินโชว์พี่พี่หน่อยอ่าอืมอร่อยไหมคะ
อะไรจ้ะ
อ่ะเกิมโอ้ my god อ่ะอืมใส่หัวแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมอืมไป
เยี่ยมเยี่ยมอ่า